พาทุกคนไปพักผ่อนกันชิลๆที่เกาะเสม็ดแล้วก็แวะไปเที่ยวระยองที่เที่ยวยอดฮิตอีกหนึ่งที่บอกเลยว่าเดินทางง่ายใกล้กรุงวันนี้ชิลไปไหนเลยรวบรวมมาให้แล้วค่ะกับสิบที่พักเกาะเสม็ดแล้วก็ที่พักในจังหวัดระยองบรรยากาศดีจะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันได้เลย Samed Seaside Resort สำหรับที่นี่ตั้งอยู่ที่อ่าวน้อยหน่าเกาะเสม็ดบรรยากาศรอบๆคือสงบมากเลยล่ะค่ะเหมาะสำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนชิลๆในส่วนของห้องพักจะมีทั้งที่เป็นบนอาคารเห็นวิวทะเลจากมุมสูงแต่ที่อยากแนะนำหากใครมากันเป็นคู่ต้องพักกับห้อง beachfront เลยล่ะค่ะด้านในห้องกว้างขวางเป็นส่วนตัวและยังมีระเบียงที่เราสามารถออกไปนั่งเล่นชมวิวทะเลได้อีกด้วยในที่พักยังมีร้านอาหารที่สามารถสั่งทานกันได้แบบชิลๆริมทะเลไม่ต้องออกไปไหนเลยจะเน้นเป็นเมนูอาหารไทยรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องใครมาเสม็ดแล้วอยากได้ที่พักบรรยากาศดีอยู่ติดทะเลจริงๆลองที่นี่เลยไม่ผิดหวังแน่นอน แสงเทียนบีชรีสอร์ทเกาะเสม็ดที่นี่ตั้งอยู่ตรงอ่าวแสงเทียนซึ่งบอกเลยว่าเป็นหาดที่มีความเงียบสงบสุดๆห้องพักของที่นี่มีให้เลือกหลากหลายแบบมีการตกแต่งที่เรียบง่ายมินิมอลมินิใจห้องพักไฮไลท์กับจากุซี่ oceanfront เป็นห้องที่บอกเลยว่าวิวดีมากเห็นทะเลแบบพาโนรามาได้จากระเบียงห้องกันเลยพร้อมกับมีอ่างอาบน้ำไว้ให้สายคอนเทนต์ได้แช่อ่างถ่ายรูปด้วยนอกจากนี้ยังมีร้านอาหารในที่พักด้วยนะคะสั่งอาหารมานั่งทานได้ริมทะเลใครที่อยากหนีความวุ่นวายมา refresh ร่างกายพักผ่อนแบบสงบๆต้องมาที่นี่บอกเลยไม่ผิดหวัง บ้านพลอยสีที่นี่ตั้งอยู่บริเวณอ่าวกลางเกาะเสม็ดเดินทางจากท่าเรือหน้าด่านมาประมาณห้านาทีค่ะที่นี่เป็นที่พักที่ให้ feel เงียบสงบและมีความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆไฮไลท์ที่ห้ามพลาดก็คือสระว่ายน้ำสีส้มมุมถ่ายรูปยอดฮิตที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้ด้วยนะส่วนห้องพักก็มีให้เลือกสองโซนทั้งโซนติดทะเลที่เป็นบ้านไม้ทั้งหลังให้บรรยากาศคลาสสิกสุดๆและโซนวิวธรรมชาติร่มรื่นเงียบสงบพร้อมเตียงนุ่มๆที่แค่ล้มตัวก็หลับสบายเลยสำหรับคาเฟ่ที่นี่ก็มีคาเฟ่ที่มีเมนูช็อกโกแลตให้เลือกเยอะมากบอกเลยว่าสายหวานต้องฟินและที่พลาดไม่ได้ก็คือร้านอาหารบ้านพลอยเสม็ดร้านอาหารริมทะเลทรงไทยที่วิวดีลมพัดเย็นสบายใครที่กำลังหาที่พักเกาะเสม็ดที่เงียบสงบตอบโจทย์ทั้งสายชิลสายกินและสายถ่ายรูปที่นี่ควรเก็บไว้ใน list เลยค่ะ ทรายแก้วบีชรีสอร์ทบอกเลยว่าที่นี่คือที่พักติดหาดทรายแก้วที่ปังไม่ไหวบรรยากาศภายในกว้างขวางมีหลายโซนให้เลือกพักห้องที่เรามาแนะนำกันวันนี้ก็คือห้อง poolside villa ที่ด้านในกว้างขวางมากแบ่งสัดส่วนออกได้อย่างชัดเจนมีมุมนั่งเล่นนอนชิลห้องน้ำก็กว้างมากค่ะแถมมีอ่างให้แช่ตัวฟินๆและยังเดินลงสระว่ายน้ำได้จากหน้าห้องเลยพอตกเย็นก็มานั่งทานข้าวที่ Wings Beach Club ร้านอาหารบรรยากาศดีมีทั้งเมนูไทยนานาชาติอาหารทะเลสดรสชาติดีพร้อมชมโชว์ควงไฟสุดอลังการทุกคืน นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำคาเฟ่เก๋ๆและร้านไอศกรีมโฮมเมดให้แวะเติมความหวานอีกด้วย วิมานเสม็ดรีสอร์ทที่พักบรรยากาศดีที่ตั้งอยู่บริเวณอ่าววงเดือน พร้อมบรรยากาศที่เงียบสงบเหมือนมาบ้านพักตักอากาศริมทะเลเลยล่ะค่ะ ที่นี่จะเน้นความสบายและมีความเป็นส่วนตัวมากๆ มีห้องที่สามารถมาได้ทั้งแบบคู่รักและครอบครัว มาพร้อมกับระเบียงในห้องส่วนตัวที่สามารถมานั่งเล่นมองวิวทะเลได้แบบชิลๆ อีกทั้งที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำคาเฟ่วิวดีให้บริการทุกท่านด้วย ตกเย็นไม่ต้องออกไปไหน สามารถมานั่งทานอาหารในที่พักพร้อมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกสุดโรแมนติก ใครที่มองหาที่พักเงียบสงบไม่วุ่นวาย วิมานเสม็ดตอบโจทย์มากๆ เดมอนบีชรีสอร์ทถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่ขนาดกระทัดรัดแต่อยู่ติดหาดยอดนิยมอย่างหาดทรายแก้ว เหมาะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวสบายๆติดทะเล เดินทางไปไหนก็สบายมาก ห้องที่อยากแนะนำก็คือห้อง beachfront สำหรับห้อง type นี้จะอยู่ติดกับชายหาดทรายแก้วเลยล่ะค่ะ อยู่บริเวณชั้นสอง ซึ่งบอกเลยว่ามีความเป็นส่วนตัวมากๆ พร้อมกับเห็นวิวทะเลแบบพาโนรามา ดูห้องพักกันแล้วเราก็พาไปดูในส่วนของร้านอาหารและบาร์ของทางที่พักกันค่ะ กับโคโคนัทบาร์เปิดบริการตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงเที่ยงคืน มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นม็อกเทลค็อกเทลหรือจะเป็นขนมหวานก็สามารถสั่งทานได้เหมือนกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่ครบจบในที่เดียวจริงๆ ซีควีนเดอะพูลเกาะเสม็ดสำหรับที่นี่อยู่ใกล้กับท่าเรือหน้าด่านมากๆค่ะ เรียกได้ว่าลงเรือแล้วสามารถเดินเข้าที่พักได้แบบสบายๆเลย ห้องพักของที่นี่บอกเลยว่าสะดวกสบายทุกห้องอย่างแน่นอน และใครที่อยากลงเล่นน้ำได้แบบฟินๆจากในห้อง แนะนำห้อง Superior เลยค่ะ ด้านในกว้างขวางเตียงนอนใหญ่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มาก แถมที่นี่ยังมีร้านอาหารอย่างครัวพื้นบ้านที่เสิร์ฟความสดของวัตถุดิบส่งตรงจากทะเล รังสรรค์เมนูหลากหลายอย่างให้สั่งทานกันแบบจัดเต็ม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนที่เกาะเสม็ดมากๆค่ะ ชมที่พักในเกาะเสม็ดกันไปแล้ว เราพาไปชมที่พักในโซนระยองกันบ้างค่ะ กับ โนโวเทล ระยอง สตาร์ คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ที่นี่อยู่ติดถนนสุขุมวิทใกล้ทั้งตลาดไนท์บาซ่า หาดแสงจันทร์ และหาดแหลมเจริญอีกด้วยนะ เข้ามาแล้วให้ความรู้สึกถึงความหรูหรา ห้องพักก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ จะมาทำงาน จะมาเป็นครอบครัวก็มาได้หมดเลย ด้านในห้องพักตกแต่งคล้ายกันค่ะ คือมีความเป็นโมเดิร์นสะดวกสบาย ภายในที่พักก็ยังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส มี kids club สนามเด็กเล่นมาใช้บริการกันได้เลย ตอนเย็นใครที่เป็นสายบุฟเฟ่ที่นี่ก็มี International Buffet Dinner อร่อยแบบจัดเต็ม อยู่บริเวณชั้นหนึ่งสำหรับใครอยากทานบุฟเฟ่จะมีทุกศุกร์เวลา หกโมงเย็นไปจนถึง สามทุ่มครึ่ง ใครที่มาเที่ยวระยองแล้วกำลังมองหาที่พักอยู่ต้องรีบปักหมุดมาที่นี่กันเลยค่ะ เมอร์เคียวระยองลมทะเลวิลล่าแอนด์รีสอร์ทสำหรับใครที่กำลังหาที่พักบรรยากาศดีติดทะเลแบบครบจบในที่เดียวต้องที่นี่กันเลย ตั้งอยู่ริมแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยอง ที่พักของที่นี่มีให้เลือกทั้งโซน Ocean Wing ที่อยู่ติดทะเลแบบเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงชายหาด มีพื้นที่ธรรมชาติสวยๆร่มรื่น บอกเลยว่าเข้าพักแล้วจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน ห้องพักก็นอนสบาย เตียงนอนนุ่มจนไม่อยากตื่นกันเลยค่ะ โซนนี้ยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะ ต่อกันที่โซน Garden Wing ที่โอบล้อมด้วยสวนสีเขียวสดชื่น ห้องพักก็มีหลากหลายรูปแบบที่นี่เน้นความสะดวกสบายแบบมีระดับตกแต่งสวยสะอาด และมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส สปาคาเฟ่ นั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกที่ rooftop bar ที่มีอาหารและเครื่องดื่มรสชาติดีให้สั่งทานกันเพียบเลยค่ะ เป็นที่พักที่เหมาะสำหรับครอบครัวมาพักมากๆ อีกทั้งยังเป็นที่พักที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงอีกด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องประทับใจจนกลับมาซ้ำแน่นอน Holiday Inn and Suites ระยอง City Center สำหรับที่พักของที่นี่จะอยู่ใจกลางเมืองระยองเลยค่ะ ใกล้ห้างและเดินทางไปเที่ยวที่อื่นได้ง่ายๆ มีห้องพักให้เลือกหลากหลายแบบด้วยกัน แต่ที่อยากแนะนำเลยก็คือห้อง One Bedroom Suite มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น พื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายสุดๆ ห้องน้ำก็มีอ่างไว้ให้เราได้นอนแช่ตัวอีกด้วยสำหรับใครที่จองห้องพักประเภทห้องสวีทขึ้นไป จะได้สิทธิประโยชน์เข้าใช้บริการคลับเลาส์ฟรี โดยจะมีเสิร์ฟของว่างเครื่องดื่มตลอดวัน พักผ่อนและใช้ห้องประชุมในคลับเลาส์ทำงานได้อย่างสะดวกสบายสุดๆ ส่วนกลางของที่นี่ก็มีทั้งฟิตเนส kids room คาเฟ่และสระว่ายน้ำที่วิวสุดจึ้ง บอกเลยว่าที่นี่หากใครได้ลองมาพักสักครั้งต้องประทับใจแน่นอน